มื้อนี้เซฟหนีน้องน้ำหอมมาลินไดโนเสาร์พาพ่อเซฟมาธุระ ในเมืองก็เลยพาเซฟแวะลิน เหี่ยวมาสุดทางคลิปขี้เฉาขี้เฉาอยู่ เซอร์สวัสดีค่ะก่อนลูกกางเกงเขา
ดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะแฟนคลับก่อน
ดึงกางเกงลงก่อนสวัสดีค่ะ
เออ จะมาเล่นเสาเด้อ
เซอร์ น้องเลยลูกน้องน้ำหอมหนี น้องน้ำหอมอยู่กับคุณยายกับน้าเล็กค่ะ โอ้ยปิตยานไดโนเสาร์คอยาว รีบยิ้มหวานใส่กล้องก่อน เร็วจะขึ้นที่แล้วลูก ทิพ ทิพเอ้ย เจ้าน้อย
นี่เนี่ยลูก
นี่ สวนไดโนเสาร์สวนสาธารณะอยู่ อำเภอสหัสขันธ์นี่จ้ะ มอง คนแวะถ่ายรูป ไปแล้วคุณ ฝนตกเศร้าขี้ตม ตอนนี้แดดออกละ ไปกับพ่อละ ทิพขี้ตัวเลอะเลอะฮะ คนหน่อยฝนตกเศร้า รูปท้องลอดท้องไดโนเสาร์ ไปเตะเลอขี้ตัวน้อยนะลูก ขึ้นได้ปะ เฉา ขึ้นห่างมันบ่ลูก เอาไต่ขึ้นมาย่างมา เดินมาเร็วๆย่างมา
โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังไปมือกันเด้อไปมือกันเด้ออ้าย
ห่างไดโนเสาร์ เอาตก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 
เอามา
แสบนักเลงเหยียบตีนไดโนเสาร์
ใช่ เอาแล้ว
พ่อตีไดโนเสาร์แล้ว <laughs> โอ้ยมักคักไดโนเสาร์นี่ เต้นไดโนเสาร์เต้นซะเลยเหรออุ้ย <laughs> เต้นซะนั้นแหละ
มาแฟนคลับมาเด้อหลอดทองไดโนเสาร์ครับ
ไปไป
นอนแล้วสิรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
สาธุลอดท้องไดโนเสาร์แทนลอดท้องช้าง
เร็ว
ไปลอดไดโนเสาร์ลอดเป็นพ่อไปลูก เอา <laughs> แม่เสียบลอดท้องไดโนเสาร์นำกัน น้องน้ำหอมไม่ได้มา
เอาเรื่องห้องเลย เอาเดี๋ยว
เอาไปแล้วไปแล้ว หอนนะเรียดหอน เสาตะเลอีโลลายตูเท เอา เอา โอ้ยขี้สูง โอ้เก่งจังเลยเป็นยานนะ <laughs> ยาน
จะเตะ จะเตะเพื่อนรถลงเพื่อนเท้าเท้าละ
เพื่อนอ๋อ พอขี่ไม่ได้
ไอ้ขี้ละหนูลงนะเพื่อ ขี้ปะ
พอขี้ที่ไม่ได้ขี้ ไดโนเสาร์ละหักก็ แม่ขี่ไม่ได้เร็ว
เอาเบี้ยวเบี้ยวแล้ว เพื่อนทุกคนนะ เพื่อเท่าหลักเพื่อเท่าวิน เพื่อเท่าวิน
ไดโนเสาร์ได้ตะกร้าผือ ฮะ มีไปพุ่นนะรุ่นไกลไปน้ำพ่อพุ่น พุ่นเสียงหองเพิ่น ฝั่งนั้นก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งกับน้ำปั้นไอศครีม ที่เบียร์ไอศครีมอ๋อ
นี่มันเลยครีมฟาวเดชั่นปั้น
ว่า
ไอครีมฟาวเดชั่นไม่มี
เออเขานึกว่าครีมวอลวะไม่เห็น แม่เห็นแต่สีแดง เออ ไปแล้วพาแซบแวะลิ้นพอ เป็นยา <laughs> เอี่ยวมาสุดทาง อุ้ยเต้นเออสวยจังเลย อากาศดี ลมเนี่ยเหรอ หืม
เอ๊ะดอกไม้เพิ่นลูกดอกไม้เพิ่น ดอกไม้เพิ่น
เห็นดอกไม้ไม่ได้เลยแซ่บนี่ ดอกไม้ประโบกับเมื่อต้นย้อนทิพย์แล้ว
บ่เมื่อยบ่พอ
ส่วนเสาด้วยนะลูก <laughs> เสียบขี้ดื้อในพาเสียบไปซื้อน้ำปั้น เสียงเพื่อน